สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูฝนก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับทุกท่านที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าศูนย์ใหญ่ของวัดคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ไหนสนใจอยากมาเรียนแฟรนไชส์ต้องไปที่ไหนได้บ้างนะคะบอกเลยนะคะว่าศูนย์ใหญ่ของเราก็อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองนะคะแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวที่ศูนย์ใหญ่นะคะหรือว่าไปเยี่ยมชมศูนย์ใหญ่ของวัดคาเฟ่เรานะคะฝนก็มีอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีและอำเภออู่ทองเราค่ะที่นี่นะคะจะเป็นพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะจะมีหน้าผาแกะสลักองค์หลวงพ่ออู่ทองนะคะซึ่งอยากจะแนะนำกับทุกๆท่านนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณหรืออยากจะมาชิมกาแฟมาเยี่ยมชมศูนย์ใหญ่ของเราอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่องค์พระนะคะหน้าผาแกะสลักเท่านั้นที่นี่นะคะเราก็ยังมีนะคะร้านกาแฟวัดคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดและกาแฟโบราณเปิดให้บริการทั้งด้านบนและก็ด้านล่างขององค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝนจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมและอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังเป็นกระแสมากๆในตอนนี้ก็คือสกายวอล์กนะคะส่วนสกายวอล์กนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะจะสูงและเสียวขนาดไหนตามครูฝนมาเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะครูฝนก็ขึ้นมาถึงทางด้านบนนะคะจุดองค์พ่อแกะสลักตรงนี้แล้วนะคะที่องค์พระแกะสลักสำหรับที่นี่นะคะท่านที่เป็นสูงอายุนะคะหรือว่า ใครที่ไม่อยากเดินนะคะถือว่าใครที่ไม่อยากเดินที่นี่มีรถกอล์ฟนะคะบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะถือว่าดีมากๆนะคะใครที่มาก็เดินขึ้นมาก็ได้ถ้า ไม่อยากเดินนะคะก็จะมีรถกอล์ฟนะคะคอยดูแลนะคะพอเราขึ้นมาณจุดนี้แล้วนะคะก็จะมีในส่วนของจุดทำบุญต่างๆนะคะทางด้านซ้ายและก็ด้านขวามือนะคะมีทั้งหมดเลยนะคะด้านหน้าตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง signature ค่ะ <laughs> เซียมซีใหญ่มากนะคะเซียมซีใหญ่มากนะคะ น่าจะยกเขย่าไม่ไหวนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะอยากจะไหว้พระทำบุญขอพรนะคะแล้วก็มาเสี่ยงโชคกับเสี่ยงโชค <laughs> เสี่ยงโชคนะคะกับเซียมซีใหญ่ที่สุดในโลกของเราได้ค่ะ เพราะเขานั่งถือเข้าใจว่ายัง หลังจากที่ได้ไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปชิมกาแฟกันนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเราก็มีร้านวัดคาเฟ่นะคะ ที่เป็นสาขาแฟรนไชส์ของเรานะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟสดนะคะ สไตล์มินิมอลนะคะ มีไว้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาเที่ยวแล้วเหนื่อยร้อนแบบนี้นะคะ ไปกินกาแฟกันเลยค่ะ
ชื่นใจนะแล้วก็ วันนี้ก็
จุดที่เราไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินมุ่งหน้ามาฝั่งซ้ายมือนะคะ เพื่อที่จะมาไหว้พระที่อุโมงค์นะคะ เพราะว่าถ้ามาที่นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องมาให้ถึงอุโมงค์ก่อนเข้าอุโมงค์อากาศร้อนแวะร้านนี้กันเลยค่ะ ร้านวัดคาเฟ่ของเรานั่นเองนะคะ อ้าวเจ้าของร้านอยู่สวัสดีค่ะ นะคะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็โอเคขายดี
โอเคขายดีนักท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมคะช่วงนี้ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี่ก็มาเยอะมาก
โอ้เสาร์อาทิตย์คือเยอะมาก
ธรรมดานี่ก็ไม่ค่อยเยอะ
วันธรรมดาก็
ก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมคะ ก็ถือว่านะคะ ร้านนะคะ กาแฟสดของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ด้านบนนะคะ ตรงหน้าอุโมงค์เลยนะคะ ก่อนที่จะไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะ หรือว่าองค์ปู่ศรีสุโธและรอยพระพุทธบาทใช่ไหมคะพี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ไม่มาไม่ได้นะคะ ต้องมาตรงนี้แล้วก็ไม่มาร้านวัดคาเฟ่ไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ พอเดินขึ้นมานะคะ ด้านบนนะคะ อากาศร้อนๆนี่ วันนี้ผมจัดนี้ก่อนเลยค่ะ นมหมีปั่นโอริโอนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ ก็คือ มาถึงที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมาแวะนะคะ เติมความสดชื่นกันที่ร้านวัดคาเฟ่ของเรากันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะค่ะที่นี่ก็คือจะขายดีมากๆ หรือว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ นักท่องเที่ยวคือมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ใน สิ้นปีนี้น่าจะเปิดนะคะให้ใช้บริการในส่วนของสกายวอล์กนะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าน่าจะเปิดประมาณครึ่งหนึ่ง100 เมตรก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะ นะคะสำหรับร้านนี้ไม่ได้มีแค่กาแฟและเครื่องดื่มอื่นนะคะ น้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะ เป็นวุ้นๆเลยแบบนี้นะคะ สดชื่นมากนะคะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหว้พระกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินไปไหว้พระขอพรนะคะ แล้วก็ไปทานกาแฟด้านบนแล้วนะคะ ส่วนลูกค้านะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวนะคะที่ ลงมาด้านล่างนะคะ ที่เราจะมากราบไหว้ขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมาเจอกับร้านวัดคาเฟ่ของเรานะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีทั้งกาแฟสดและกาแฟโบราณเปิดให้บริการด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ น้องคนชงนะคะ บอกเลยว่าชงอร่อยใช่ไหมคะ <laughs> ชงอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยขนาดไหนนะคะมีลูกค้าเข้าตลอดเลย ขายดีไหมคะช่วงวันหยุด ขายดีใช่ไหมคะ ได้กี่แก้วต่อวันเสาร์อาทิตย์
ประมาณ100
100เหรอ โอ้ขายได้เป็น100แก้วข้างบนเป็น100ข้างล่างเป็น100นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวอย่าลืมนะคะ ด้านบนก็มีร้านวัดคาเฟ่ให้บริการ แล้วก็กลับมาแล้วเหนื่อยๆร้อนๆแวะร้านนี้ได้เลยเนาะนะคะ รับรองอร่อยทุกเมนูค่ะ สำหรับท่านที่มาเที่ยวอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี หรือจะไปที่ศูนย์ใหญ่ของวัดคาเฟ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ ที่พุทธมณฑลนะคะ ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีกันที่นี่นะคะ เร็วๆนี้นะคะก็จะมีเปิดให้บริการแล้วสำหรับสกายวอล์กนะคะในช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วก็ปี 68 จัดเต็มแน่นอนนะคะ ที่เป็นสกายวอล์กยาวที่สุดนะคะ 500 เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำตกมีอะไรบ้างนะคะ ทางแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ก็จะมาอัปเดตทั้งสถานที่ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ และหลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปที่ศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่กันค่ะว่า อาณาจักรของวัดคาเฟ่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน มีอะไรเปิดให้บริการบ้างนะคะ ตามครูฝนไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะครูฝนก็มาถึงที่ศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่ของเราแล้วนะคะ หลังจากที่ออกมาจากนะคะ พุทธมณฑลนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่านะคะหน้าผาแกะสลักของเราแล้วนะคะ ก็มุ่งหน้ามาเลยค่ะ ที่สามแยกจระเข้3,000นะคะ ทางที่จะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สังเกตขวามือนี่ ก็จะเจอร้านวัดคาเฟ่ใหญ่ ๆ นะคะ สังเกตที่ต้นกลางใหญ่นะคะ อายุ100 ปีหรือว่าหอไอเฟลก็ได้นะคะ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ศูนย์ใหญ่สำหรับรับรองลูกค้าแฟรนไชส์เท่านั้นนะคะ ท่านที่สนใจแฟรนไชส์ค่ะ อยากมาชิมกาแฟ อยากมาฝึกอบรมหลักสูตรนะคะ หรือว่ามาทานข้าวทานกาแฟมี car care โอ้โห บอกเลยว่าที่นี่ครบมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของแบรนด์กันด้วยค่ะ อ้าวแล้วก็มาเจอกับเจ้าของร้านแล้วนะคะสวัสดีคุณนกค่ะนะคะแหมทำเหมือนคนอื่นคนไกลนะคะ <laughs> คุณนกคะในศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่ของเราที่นี่นอกจากจะมีแฟรนไชส์แล้วมีอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวนกจะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะคะเพราะว่าที่ศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่ของเราอะค่ะมีทั้งโซนกาแฟโบราณโซนกาแฟสดโซนร้านอาหารแล้วก็โซน car care นะคะดูเหมือนเยอะเนาะ <laughs> เหมือนเยอะนะคะ
คือ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาณาจักรเลยไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในเดี๋ยวนกพาเข้าไปชมนะคะ
โอเคตามกันเลย
ค่ะเราก็มาถึงโซนแรกนะคะโซนแรกโซนนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟโบราณนะคะโซนนี้จะเป็น โซน signature ของเราเลยนะคะโซนกาแฟโบราณของเราก็จะมีทั้งกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวแล้วก็เมนูอื่นๆมากกว่า100เมนูเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาชิมมาลองชิมหรือมาแวะอุดหนุนก็เชิญได้ที่วัดคาเฟ่โซนกาแฟโบราณนะคะ
หลังจากที่เรามาดูมุมกาแฟโบราณแล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อคะ
ค่ะเดี๋ยวมุมต่อไปนะคะจะเป็นโซนร้านอาหารนะคะเขาบอกว่าอาหารที่นี่คือแบบว่า รสแซ่บนะคะมีแบบว่ามีแบบส้มตำนะคะมีอาหารจานเดียวมีเป็นเมนูกับข้าวนะคะแล้วก็
เดอะแซ่บ ค่ะ
โซนร้านอาหารของเรานะคะก็จะมีที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างคือเรารองรับกรุ๊ปทัวร์ด้วยนะคะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็มี
อ๋อมีกรุ๊ปทัวร์มาลงด้วย ค่ะ
รับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ
รับทำข้าวกล่องด้านหลังฝนเห็นจะมีตรงจุดโซนนี้จะเป็น
โซน car care ค่ะด้านหลังนะคะ
โซนคาแคร์นะคะ
ก็จะมีบริการล้างอัดฉีดค่ะอบโอโซนเคลือบสี
อืม
นะคะขัดยางมะตอยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาได้นะคะเราเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาล้างรถแล้วก็มาทานอาหารมาชิมกาแฟคือลูกค้าบางท่านครบค่ะทุกมุม
ค่ะ อืม ก็ถือว่าถ้ามาที่นี่แล้วไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะใครมีลูกเล็กลูกน้อยเหมือนเราเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีโซนเด็กๆด้วยอุ๊ยเดี๋ยวเขารู้หมดเลยว่าเป็นลูกน้อย
ส่วนมีลูกอ๋อมีลูกแล้ว <laughs>
<laughs> นะคะเดี๋ยวไปโซนต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากว่าเรามามีที่นั่งทานอาหารพักสบายๆนะโซนนี้โซนซุ้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่จอดรถสะดวกสบาย
โอ้โฮจอดรถได้เยอะมากค่ะจะมีด้านในด้วยนะคะหรือว่าจะจอดริมฟุตบาทก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็ถือบอกว่าที่นี่กว้างขวางกว้างขวางมาก <laughs> นะคะแล้วก็มีหลายโซนให้ถ่ายรูปแล้วก็ตรงจุดที่คุณนกกำลังจะพาไปนี่คือไปทางไหนเอ่ย
<laughs> โซนนี้จะเป็นโซนคาเฟค่ะคาเฟก็จะมีบริการเครื่องดื่มกาแฟสดนะคะแล้วก็มีเบเกอรีค่ะแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะเดี๋ยวนกพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ
อืม ค่ะ กาแฟสด ค่ะ สำหรับการตกแต่งร้านค่ะคุณนกมีการตกแต่งร้านเป็นสไตล์ไหนคะในส่วนของคาเฟ่
โซนคาเฟ่ของเรานะคะก็จะเป็นสไตล์ modern loft ค่ะนะคะก็จะมีมุมเครื่องเสียงนะคะมีมุมเครื่องเสียงมีมุมแอบหวานนิดนึงก็จะมีโซนดอกไม้โซนโซฟาเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แน่ อ๋อนะคะก็ถือได้ว่ามุมในคาเฟ่ของเราก็มีหลากหลายมุมนะคะมีโซนของทั้งเจ้าของแบรนด์ด้วยแล้วก็วันนี้เราจะมาเจอกับคุณวิวัฒน์ใบบัวเจ้าของแบรนด์นะคะของเรานี่อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะสวัสดีค่
ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วัดคาเฟ่นะครับผม
ะนะคะ นะคะต้องเรียกว่าอาณาจักรใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> นะคะเพราะว่ายิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ส่วนใน ร้านของบอสตรงนี้มุมพิเศษของบอสเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเป็นมุมลำโพงที่สะสมไว้นะครับก็มีหลากหลายรุ่นนะครับจะมีกลุ่ม FC ตามมาดูด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม ใช่ไหมคะเพราะว่าบางครั้งก็คือเห็นมีมาจากกลุ่มของลำโพงด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ บอสคะขอถามนิดนึงค่ะมีแนวคิดยังไงในการแต่งร้านตรงนี้คะ
ก็เป็นแนวคิดที่ว่าเราอยากจะให้นะครับคนที่เป็น FC หรือคนที่เป็นแบบเป็นรุ่นราวคราวเดียวที่เป็นรุ่นอาจจะโตหน่อยพาลูกมาดูของที่เป็นวินเทจนะครับเป็นมีตุ๊กตาต่างๆนะครับเป็นของสะสมของเรานะครับก็มาตั้งโชว์ไว้ให้กับพาลูกๆหลานมาดูได้นะครับผม
ค่ะ ในส่วนของแฟรนไชส์ของบอสตัวนี้กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อกระแสแรงมากนะครับทางโซเชียลครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับทาง LINE ทาง Facebook นะครับตอนนี้ก็จะเป็นทาง Reels นะครับที่เป็นกระแสโซเชียลอยู่ตอนนี้ครับผม
อืมได้ข่าวว่าคิวงานของทีมงานคุณวิวัฒน์นี่คือแน่นมาก
โอ้โห <laughs> คิวงานต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้คิวนะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม
<laughs> สำหรับศูนย์ใหญ่ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจแฟรนไชส์หรือว่าอยากมาสอบถามข้อมูลเข้ามาก็คือเจอกับคุณวิวัฒน์โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ครับครับผมเจอเลยครับ
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่นะคะ วันนี้นกก็มีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพียงลูกค้าสมัครวัด Member ค่ะ เป็นการใช้บริการผ่าน LINE Official นะคะ ลูกค้าจะได้รับแต้มแลกเข้า 15 แต้มมูลค่า 750 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถสะสมแต้มเพื่อแลกใช้บริการต่างๆของศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่ได้เลยนะคะ แล้วก็วัดคาเฟ่ของเราตั้งอยู่ที่ 3 แยกจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนกันนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับนะคะบรรยากาศที่ศูนย์ใหญ่และก็การท่องเที่ยวนะคะซึ่งท่านใดนะคะที่มาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณหรือว่ามาที่ศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่ของเรานะคะบอกเลยว่าครบครันจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหลักสูตรนะคะแบบมีห้องอบรมพิเศษนะคะอย่างดีและเราก็มีชงจริงขายจริงกันหน้าร้านนะคะบรรยากาศของเราก็คือบอกเลยว่า เสมือนได้เปิดขายจริงนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะหรือจะเข้ามาชิมรสชาตินะคะมาปรึกษาข้อมูลธุรกิจการขายอะไรต่างๆกันก่อนได้เลยนะคะศูนย์ใหญ่วัดคาเฟ่โดยคุณวิวัฒน์ใบบัวนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าสอบถามเส้นทางกันได้เลยนะคะหรือนะคะเข้าไป search ใน Google Map ได้เลยค่ะฝนก็ขอฝากวัดคาเฟ่ของเราไว้ด้วยนะคะอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ